สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในวันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีนะครับประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคำพยากรณ์นี้นะครับจะทำนายแบบสรุปสรุปย่อยเข้ามาเพียงสั้นๆนะครับมาเริ่มกันที่ราศีเมษ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายใจให้ต้องเข้าไปแก้ไขหรือว่าต้องมีภาระหนักให้แบกรับนะครับ ต่อไปชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน คำทำนายก็คือสิ่งที่คิดจะทำให้ลงมือทำได้เลยนะครับไม่ต้องรอเพราะว่าความสำเร็จความสมหวังต่างๆกำลังรอราศีพฤษภอยู่นั่นเองนะครับต่อไปราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ความผิดเล็กๆน้อยๆที่ทำซ้ำอยู่เป็นประจำทำให้คนเกิดราศีเมถุนอดที่จะหงุดหงิดไม่ได้เลย ต่อไปราศีกรกฎนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมคำทำนายบอกไว้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนที่เกิดในราศีกรกฎนั้น ไม่ได้รับความใส่ใจและเหมือนเป็นคนไม่สำคัญ คำทำนายของท่านที่เกิดราศีสิงห์คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนท่านที่เกิดราศีสิงห์จะประสบผลสำเร็จจากความมุ่งมั่นและจากประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดล้มเหลวจะส่งผลให้ท่านที่เกิดราศีสิงห์มีความกระตือรือร้นสามารถฟันฝ่าจนประสบผลสำเร็จได้ คำทำนายสำหรับท่านที่เกิดราศีกันหรือว่าเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ให้ระมัดระวังการถูกปองร้ายการคิดไม่ซื่อการใส่ร้ายป้ายสีคำทำนายสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลหรือว่าเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน มีเกณฑ์ที่ทำให้เกิดการสูญเสียกำลังใจแต่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเรียกความมั่นใจให้กลับมาได้ดังเดิม ต่อไปคำทำนายท่านที่เกิดราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การเป็นที่รักจะทำให้ท่านที่เกิดราศีพิจิก รู้สึกอบอุ่นใจและรู้สึกมีความมั่นคงขึ้นมา คำทำนายสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบสาม มกราคม มีเรื่องสนุกสนานให้ท่านที่เกิดราศีธนูได้ทำจนไม่รู้สึกเบื่อและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่านที่เกิดราศีธนูนะครับคำทำนายท่านที่เกิดราศีมังกรหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับบ่งคำทำนายมีดังนี้นะครับ ท่านที่เกิดราศีมังกร จะถูกผิดนัดและทำให้เสียความรู้สึกจากการไม่รักษาคำมั่นสัญญานะครับ ต่อไปคำทำนายของชาวราศีกุมหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณราศีกุมรู้สึกสับสนขอให้เชื่อไว้ว่าคนที่เกิดราศีกุมสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดายคำทำนายท่านที่เกิดราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์บังคับให้คนที่เกิดราศีมีนนั้นต้องอดทนนะครับและจะต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ว่าท่านที่เกิดราศีมีนก็จะสามารถฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ